เด่นประกายเชิดฉายงามสง่า ใต้ท้องฟ้าป่าเขา
โรงเรียนบ้านห้วยนาย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่บนพื้นที่สูง ในอำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน โดยเป็นเขตบริการให้กับหมู่บ้านบ้านสันประสัก และหมู่บ้านบ้านห้วยนาย มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 33 คน โดยสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ประดุจสุวรรณผนึก
ข้อมูลบุคลากรของโรงเรียนบ้านห้วยนาย โรงเรียนบ้านห้วยนาย มีบุคลากรทั้งสิ้น 8 คน ประกอบด้วย ว่าที่ร้อยตรีพิสิทธิ์ สิทธิวงศ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยนาย ข้าราชการครู 4 คน อัตราจ้าง 1 คน ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน
ฉายงามสง่า ใต้ท้องฟ้าป่าเขาเราและไพร
โรงเรียนบ้านห้วยนาย ตั้งอยู่กลางหุบเขา ซึ่งมีพื้นที่ค่อนข้างลาดชัน ประกอบด้วยอาคารต่างๆ อาทิเช่น อาคารไม้ ใช้เป็นห้องเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 4 อาคารห้องพักครู และอาคารห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และประถมศึกษาปีที่ 6 ห้องสมุด ใช้สำหรับค้นคว้าหาความรู้
ภาคภูมิใจในสถา
อาคารอเนกประสงค์ ใช้เป็นโรงอาหาร และสถานที่ทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน
ชาติ
ห้องพักผู้อำนวยการสถานศึกษา บ้านพักครู
เด่นประกายเชิดฉายงามสง่า
วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านห้วยนาย โรงเรียนบ้านห้วยนาย มุ่งพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ผู้เรียนมีคุณธรรม รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
จะเชิดชูบูชาด้วย
เอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านห้วยนาย
สุวรรณผนึกแผ่นหลังองค์
รู้รักสามัคคี มีจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ภาคภูมิใจใน
พันธกิจของโรงเรียน
ยามเรียนเรียนแข่ง
โรงเรียนได้ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐาน มีทักษะวิชาชีพ ดนตรี กีฬา และมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์
ประกายเชิดฉายงามสง่า ใต้ท้องฟ้าป่าเขาเราและไพร
พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยเน้นให้เกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการลงมือปฏิบัติ
น้ำหรือห้วยนายประสาทสิทธิ์
พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถปฏิบัติงานให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยให้มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ตามการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ 21
อันเขียวเหลือง
ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยความร่วมมืออันดี ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนอย่างเข้มแข็ง
ใจมิเกรงไม่หวั่นและจะยึดมั่นมิเสื่อมมิคลาย
สนับสนุนการบริหารงาน โดยให้องค์กร ชุมชน ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา การดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการระดมทรัพยากร สร้างอาคารสถานที่ พัฒนาบริเวณ ให้รองรับเป็นศูนย์การเรียนรู้
น้ำหรือห้วยนายประสาทสิทธิ์
โรงเรียนบ้านห้วยนาย มีแผนการดำเนินงาน มุ่งจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยกำหนดนโยบายบริหารการศึกษา โดยใช้รูปแบบห้วยนายโมเดล
อันเขียวเหลืองเรืองรองผ่องอำไพ
จากการพัฒนาของโรงเรียนส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลมากมาย อาทิเช่น การประเมินระดับชาติ RT NT O-NET สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา